ใต้เงาปีศาจที่แผ่สารมัน บอกเงา ต่ำต้องหมดคาถาสวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง และเห็นปีศาจในคราบเทวดาสร้างภาพมายา
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้จะมาพบกับพี่น้องนะครับสั้นๆ ทำคลิปเผื่อไว้ให้นะครับ เป็นประเด็นที่อยากจะฝากถึง นะประชาชนที่ คิดจะร่วมไม้ร่วมมือกัน นะเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองในลักษณะที่เรียกว่าปลดแอก จากระบอบเผด็จการนะครับ ทฤษฎีนี้เป็นไปตามแนวทางของ ทฤษฎีมดแดงล้มช้าง คือประชาชนเนี่ย ถ้า ตัวเนี่ยครับแต่ละคนเนี่ย เมื่อมาดูศักยภาพตัวเองแล้วมันไม่มีทางที่จะทำอะไรได้หมดนะครับ เพราะเราไม่ถนัดทุกอย่างนะ แล้วก็คนคนเดียวเนี่ยทำอะไรมันก็นะ มันก็เล็กนิดเดียวโดยเฉพาะเมื่อต้องไปสู้กับระบอบเผด็จการ ซึ่งเผด็จการเนี่ยเมื่อมันถึงจุดที่ต้องมีการปลดแอกเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกประเทศเป็นเหมือนกัน เขาก็จะนะตัวเผด็จการเนี่ยมันจะทำความเสียหายนะแล้วก็ ย่ำยีประชาชนจนประชาชนทนไม่ได้แล้วถึงจะต้องใช้คำว่าปลดแอกเพราะรู้สึกว่าอะไรมันอยู่บนบ่า แล้วการจะปลดแอกเนี่ย แปลว่าไม่ใช่งานง่ายละเพราะว่าเผด็จการเนี่ย ยัดมาใส่บนบ่าให้ นะครับเผด็จการก็จะมีนะกฎหมายคอยนะป้องกันอยู่ในนามของ กฎหมายความมั่นคงของชาติ นะแล้วก็จะมีกลไก ต่างๆเนี่ย ที่เป็นรัฐฟาสซิสต์ก็แปลว่าจะมี ทหารตำรวจคอยกำกับดูแล นะถ้าเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ก็จะมีที่เขาเรียกว่า นะสมาชิกของพรรค โพลิตบิวโรนะในระดับต่างๆนะเป็นผู้จัดการบริหารควบคุมประชาชนดูแลอยู่หมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยหูตาของฝั่งเผด็จการก็จะมีเต็มไปหมด นี่คือทางด้านกฎหมายและการควบคุมการเมืองการปกครอง อำนาจทางการเมืองก็มักจะอยู่ในมือของฝั่งเผด็จการนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เผด็จการอยู่มาจนเรียกว่าเผด็จการก็คือไม่ยอมไปนั่นแหละจนต้องปลดแอกเนี่ยก็จะสร้างเครือข่ายตัวเองไว้เต็มไปหมด เพราะฉะนั้นประชาชนเนี่ยการลุกขึ้นต่อสู้จึงไม่ง่าย ขณะเดียวกันยังรวมความถึงกองทัพนะครับ ซึ่งเผด็จการทุกประเทศจะต้องสร้างกองทัพของตัวเองขึ้นมาประเทศจีนก็มีกองทัพปลดปล่อยแต่จริงๆก็คือกองทัพของพรรคคอมมิวนิสต์ซึ่งเป็นคน100 ล้าน โดยประมาณสมาชิกทั้งหมด แล้วก็นะมีโพลิตบิวโรใหญ่เนี่ยก็ คน 6-7 คนเท่านั้นแหละนะที่ เรียกว่าถาวรแล้วก็ใหญ่ที่สุดนะครับดูแลกันแยกเป็นด้านต่างๆนะแล้วก็ ทางการทหารเนี่ย ก็จะเข้ามามีบทบาทโดยอ้างเรื่องความมั่นคง นะครับอ้างเรื่องความสงบเรียบร้อย นะ ถ้าเป็นประเทศที่เป็นเผด็จการนานๆเนี่ยก็ไม่ต้องเกรงใจอะไรมากก็ใช้ไปเลยอยู่แล้วนะประกาศหรือไม่ประกาศถ้าประเทศหน้าบางหน่อยก็จะประกาศภาวะฉุกเฉิน หรือสมัยใหม่เนี่ย ถ้าภาวะฉุกเฉินมันไม่เกิดก็ต้องสร้างให้เกิดนะ ทีนี้การจะไปต้าน ขบวนเผด็จการจนถึงขั้นจะปลดแอกเนี่ยซึ่งถือเป็นงานใหญ่หรือเรียกว่างานช้าง สิ่งที่ต้องทำเนี่ยประชาชนคนเดียวมันไม่มีแรงถ้ามีหัวขึ้นมานะตั้งหัวขึ้นมาโดเดเนี่ยใครที่เป็นหัวมันก็จะมีจำนวนไม่มากเพราะมันไปเด่นอยู่ เขาก็จะใช้วิธีรีดกำจัดซื้อนะ จนกระทั่งพลังมันอ่อนแอเขาจะใช้วิธีการปราม นะไม่ให้ไปข้างหน้า หรือไม่ก็คือ ทำลายความแข็งแรง นะ หรือจะใช้วิธีสกัดดาวรุ่งนะ แต่ถ้ายังไม่อยู่ก็จะเริ่มใส่ร้ายป้ายสี นะครับใช้มาตรการหนักขึ้น แล้วท้ายสุดก็เป็นมาตรการที่จะต้องปราบนะซึ่งในการปราบเนี่ย นะมีหลายระดับของความรุนแรงทั้งที่ปรากฏนะในสื่อที่เราจะได้เห็นกันเวลาไปชุมนุมหรืออาจจะทำอะไรที่นะใต้ดิน นั่นคือสิ่งที่เผด็จการทำแล้วถ้าเราไปสู้กับเผด็จการนะครับผมต้องย้ำอีกทีว่าเชิงกฎหมายเราก็สู้ไม่ได้เพราะไปท้าทายกฎหมายถ้าจะไปก็ต้องไปกันเต็มๆจริงๆแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้าไปท้าทายกฎหมายโดยที่มันมีเกณฑ์ของความผิดจริงๆเนี่ย นะ ก็จะต้องรับโทษทันภายหลังเพราะนั้นก็ต้องระวังให้อยู่บนความชอบธรรม นะครับ เรื่องการท้าทายกฎหมายอันนี้ ต้องระวัง นะ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะ เอาชนะเนี่ยนะแน่นอนมันจำเป็นต้องมีการท้าทายกฎหมาย นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้เลี่ยงได้ต้องเลี่ยงไม่ให้เขาจับได้นะ นี่เป็นสูตรทั่วไปเลยถ้าคุณไปท้าทายแล้วมันต้องแปลว่า นะมันต้องได้ผลนะ เช่นน้องท่านที่นะ ไปอดข้าวเนี่ยอดมาได้ 7-8 วันวันนี้รู้สึกหายตัวไปนะ ไม่ทราบเป็นเพราะอะไรแล้วนะครับเห็นข่าวแวบๆเผด็จการนี่เราไปร้องขอไปท้าทายเนี่ย มันจะไม่ได้ผลเต็มที่ การจะได้ผลก็ในการต่อสู้เผด็จการเราต้องเหนือกว่าเผด็จการข้อเรียกร้องหรืออารยะขัดขืน หรือแม้กระทั่งนะใช้วิธีการบีบเช่นการอดอาหารเนี่ยเผด็จการมันไม่สนใจมันยิ้มระรื่นนะ สิ่งที่ขบวน ประชาชนต้องใช้คำนี้ซึ่งวันนี้นักศึกษาประเทศไทยเนี่ยก็จะกลายเป็นขบวนประชาชนไปละ เพราะว่าต้องการให้มันเกิดความชอบธรรมว่าเป็นตัวแทนปวงชนชาวไทยไม่ใช่แค่เด็กนักเรียนหรือนักศึกษาเท่านั้นเพราะนั้นผมก็เลยนะคิดถึงคำแนะนำสำหรับขบวนการปลดแอกซึ่งนะไม่ได้หมายเฉพาะประเทศไทยแต่หมายถึงทั่วโลกว่าถ้าสภาพมันเป็นอย่างนั้นนะสิ่งที่ควรจะทำเนี่ยสั้นๆนะครับพี่น้องครับ เนื่องจากคืนนี้ผมต้อง นะ มีงานอื่นที่เร่งจะต้องให้เสร็จพี่น้อง นะก็จะขอฝากสิ่งเหล่านี้นะครับไปให้ นะ คนทางเมืองไทยพิจารณาด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้ว วันนี้กลัวจะลืมนะ ก็ต้องเติมข้อ7ไปด้วยเลยกันแล้วกันครับ ข้อ7เนี่ย แป๊บนะครับพิมพ์ไว้เลย เอาละใส่เข้าไปให้เลยนะครับ ผมจะอธิบายเร็วๆเลยนะครับ สั้นๆดังนี้ว่า1เนี่ยนะครับขบวนประชาชน จำเป็นจะต้องเร่งจัดตั้งเซลล์ของ ขบวนการปลดแอกเนี่ยให้ครบทุกจังหวัด จำเป็นมากครับต้องครบทุกจังหวัด ต้องเร่งด้วยนะครับ จัดตั้งให้มีเซลล์ก็คือมีความเป็นอิสระแล้วก็บริหารจัดการภายในพัฒนาภายในได้อย่าเป็นจากตรงกลางแกนนำเด่นๆแล้วก็ทำกันแค่นั้นต้องกระจายให้มีบุคคลทำงานพร้อมจะเป็นผู้นำ นะในระดับเซลล์จังหวัดนะครับแล้วก็จะไล่ลงไปเนี่ย ต้องเร่งตรงนี้ให้เป็นเป้าหลวมๆก่อนก็ได้นะครับ ส่วนข้อ2นั้นนะครับต้องเน้นคุณภาพการประสานงานให้เป็นใยแมงมุม นั่นแปลว่านะ การตั้งเป็นขบวนการเนี่ยนะจริงๆก็คล้ายๆข้อ5ต้องให้มันเป็นองค์การของประชาชน นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะแม้กระทั่งในระดับจังหวัดก็ต้องให้มีการประสานงานกันเป็นใยแมงมุมกับนะระดับทั่วประเทศทุกๆจังหวัด เพราะนั้นเนี่ยแปลว่าไปที่ไหนก็จะต้องมีพวกเราอยู่ตั้งแต่หมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดขึ้นมาสานกันเป็นใย นะครับแม้จะยังเป็นใยหลวมๆเนี่ย นะต้องเน้นคุณภาพในการประสานงานแปลว่าต้องสามารถที่จะนะ คุยกันได้ว่าพวกเราเป็นองค์การเป็นขบวนการของนะทุกๆจังหวัดนะเรา นะภายในนี้ก็ให้ทำงานไปเป็นอิสระไปแต่ว่าจะต้องลิงก์กับจังหวัดอื่นอย่างนี้เป็นต้นแล้วภายในจังหวัดเนี่ยก็ต้องมีการประสานงานกันโดยที่ นะครับตั้งแต่หมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดหรือถ้ามันมีลักษณะกลุ่มอาชีพกลุ่มแม่บ้านพระเณรนะครับ กลุ่มนิสิตนักศึกษาประจำจังหวัด นะกลุ่มนักการเมืองนะในจังหวัด นะครับบางคนออกหน้าได้บางคนไม่ออกหน้านะครับอันนี้ก็ต้องเน้นไว้ก่อนเลยนะครับให้ทำให้เกิดคุณภาพในเชิงการประสานงานเป็นใยแมงมุมให้ได้ นะครับในจังหวัดนะครับนี่ในจังหวัดก่อน3คือเน้นการพัฒนาสาระให้ตาสว่างจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยสาระจริงๆนอกจากสว่างจริงแล้วเนี่ยนะครับ ซึ่งแปลว่าไม่จำเป็นจะต้องนะ เล่นในเรื่องนะความ ก้าวร้าวอะไรแค่นั้นหรือว่าเรื่องลึกๆแค่จุดเดียว ให้มันกว้างจริงๆเข้าใจเชิงระบอบจริงๆ นะครับ แล้วถ้าเข้าใจทั้งระบอบเนี่ยมันจะได้เห็นว่ามันไม่ใช่นะไปหลงอยู่กับแค่บุคคลทำลายบุคคลคนเดียวแต่จริงๆมันคืองานใหญ่จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นสาระตรงนี้เนี่ยต้องเน้นในเรื่องของระบอบตีระบอบออกมาให้มันชัดๆนะให้ตาสว่างจริงๆแล้วรู้ว่าเราจะต้อง นะดำเนินการยังไงกันไปตามภาวะความเป็นจริง 4 คือ การประสานงานเนี่ย ต้องประสานกันใต้ดินไปก่อน อย่าไปเร่งโชว์หน้านะออกไปตามจังหวัดต่างๆใครลุกขึ้นมาในตำรวจมันเข้าหาพ่อแม่พี่น้องอะไรหมดเลย เพราะนั้นตัวจริงตัวนะตัวที่ออกหน้าก็อาจจะไม่ใช่ตัวจริงทั้งหมด ตัวสำคัญเนี่ยซ่อนเอาไว้ก็ได้ นะแล้วการประสานงานยังไม่ต้องไปเร่งเดินสายนะครับเราเดินไปก็คือไปโผล่หน้าให้เขาเห็น แต่ถ้าต้องการถึงเวลาสำคัญมานั่นแหละนะครับถึงจะเอาออกมาเพราะการโชว์พร่ำเพรื่อหรือการแสดงให้เขารู้เราหมดเนี่ย นะเขารู้เราแต่เราไม่รู้เขาเพราะเขาเนี่ยฝังอยู่นานแล้วนะครับถึงรู้ก็ เขาก็เป็นระบบอยู่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการระวังเนื้อระวังตัว นะการประสานงานการใต้ดินเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับถ้าในอย่างในประเทศไทยเนี่ยอย่าไปเร่งโชว์หน้าโชว์ตาจนเกินไปต้องเน้นให้มันมีของจริงนะอยู่ใน ทุกๆจังหวัด นะครับ เมื่อทุกๆจังหวัดมันพัฒนาถึงระดับแล้วเนี่ยก็ก่อให้เป็นองค์การของประชาชนเลยทีเนี้ย ต้องนะทุกๆจังหวัดก็เน้นนะให้มันมีตัวแทนชัดเจนว่านะมีตัวแทนทุกอำเภอ มีตัวแทนทุก ตำบลแล้วก็ตัวแทนทุกหมู่บ้าน นะเพราะถ้ามันเป็นอย่างนั้นได้แล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ เวลาเราประกาศออกมาแล้วว่าเป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทยเนี่ย มันฟังขึ้น แล้วมันมีน้ำหนักในการปฏิบัติงานจริงๆนะครับ นะ ก็ เป็น ระดับประเทศได้เลยเป็นองค์การของประชาชนเลยก็จะรวมทั้งพวกที่อยู่ต่างประเทศด้วย นะครับรวมทั้งทุกๆจังหวัดด้วยแล้วก็ถ้าจะแยกมาเป็นนะถ้าเป็นใยแมงมุมนี่ก็สามารถจะมีกลุ่มเยาวชนกลุ่มนะนสนทนะครับกลุ่ม อาชีวะนะครับ กลุ่มอะไรเดียนักวิชาการกลุ่มสื่อสารมวลชนนะอะไรเงี้ยกลุ่มนักการเมืองเพื่อประชาธิปไตย ต้องมารวมกันกับทุกจังหวัดเนี่ยสานกันเป็นองค์การประชาชนให้ได้ นะ แล้วนั่นน่ะมันจะเป็นฐานทำให้เกิดการสร้างขบวนนำ นะครับซึ่งขบวนนำเนี่ยที่ออกหน้าก็มีก็ได้ นะแต่ไอ้ที่ไม่ออกหน้าแล้วก็ลับๆกันเนี่ยนะเราก็อย่าให้เขารู้เรา นะครับ จริงเป็นเรื่องสำคัญนะครับเรื่องนะ รู้เขาให้มากที่สุดแต่อย่าให้เขารู้เราแล้วถ้าเขารู้แล้วเนี่ยนะถ้าเราไม่ชนะมันไม่เกิดผลต้องรู้ว่าการออกไปเนี่ยเพื่ออะไร ถ้าเพื่อสร้างกำลังใจเป็นแสงดาวแห่งศรัทธาเพื่อจุดประกายโอเคได้ แต่ว่าในถึงจุดที่จะต้องดำเนินการจริงๆนั้น มันก็คือต้องเตรียมการให้พร้อมนะครับไม่ใช่ ให้เขานะไม่ใช่เอาไปโชว์ไปขู่แค่นั้น นะครับ ก็ในที่สุดแล้วต้องเป็นองค์การของประชาชนเพราะว่าจะนะสู้กับกฎหมายสู้กับนะกองทัพทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้ ถ้าเราต้องการจะกระจาย ไปตามทุกๆจังหวัดเพื่อให้เห็นว่ากำลังของเรานั้นมันเต็มแผ่นดินมีความชอบธรรม ทหารก็จะไปเอานะพล นะ กำลังพลประมาณหลักแสนเนี่ยไปไล่จัดการพี่น้องทั่วประเทศมันก็ไม่ได้จำนวนก็จะสู้ประชาชนไม่ได้นะ6นะครับการมองเกมแบบกระดานหมากรุก สำคัญนะครับ คือจะต้องจัดแนวรบด้วยหมากรุกมันก็มีม้ามีเรือ มีเบี้ยมีขุนมีนะเต็มไปหมดเลย นะครับแต่ละประเภทเนี่ยนะเหมือนเวลาออกศึก ก็ต้องมีเป็นนะปีกซ้ายปีกขวานะทางบกทางเรือทางเรือทางทะเล นะครับหรือว่าทางอากาศ นะ แล้วในการสู้กันทางการเมืองเนี่ยเราก็อาจจะตีได้ว่าด้านเศรษฐกิจจะตียังไงจะนวดยังไงใช่ไหมเอาข้อมูลยังไงไปให้ประชาชนต้องมีทีมทำงานอันนี้ขบวนนำจำเป็นต้องคิดเรื่องเหล่านี้นะนี่ตามทฤษฎีมดแดงล้มช้างเลยนะครับ แล้วก็แนวรบด้านไหนด้านกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยอย่างวันนี้เราก็เห็นคณะก้าวหน้านะร่วมกับพรรคก้าวไกลเขาก็ร่างรัฐธรรมนูญเพื่อจะบีบเข้าไปแล้วก็เริ่มว่าตัด นิ้วนะตัดกำลังสำคัญของเผด็จการออกไป นะครับในส่วนที่เช่นสวอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าบางมาตราอย่างเงี้ย ก็ตัดออกไป นี่ก็เป็นแนวรบในสภา แนวรบต่างประเทศอันนี้จริงๆเนี่ยนะต้องข้อ7ไปด้วยเลยนะครับอย่าลืมแนวรบต่างประเทศน้องๆที่นะวันนี้ เคลื่อนไหวอะไรต่างๆบทที่น้องๆพูดมันดีมากเลย ต้องส่งสิ่งที่น้องเขียนแล้วมีแถลงการบ่อยๆออกมาในนามขององค์การ นะวันนี้นักศึกษาก็จะเขียนไปก่อนหรือถ้าเป็นประชาชนแล้วก็เริ่มตั้งเป็นชื่อเป็นอะไรขึ้นมา แล้วเริ่มออกจดหมายส่งไปสร้างความสัมพันธ์กับสถานทูตในประเทศ นะครับแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะถ้าเป็นไปได้องค์กรสิทธิมนุษยชนองค์กร ระหว่างประเทศทั้งหลาย หรือนะครับทูตประเทศสำคัญสำคัญเนี่ย ถ้าเราแต่งเนื้อแต่งตัวนะครับเป็นองค์กรได้อะไรได้เนี่ยนะครับก็วันหน้าก็จะได้ขอพบนะหรือดีไม่ดีเขาจะมาขอพบเลยซึ่งน้องๆวันนี้ทำได้ค่อนข้างดีแล้วนะครับ นะมีเป็นเรื่องเป็นราวแล้วอยากจะให้เน้นในเรื่องของ นะการจัดเป็นทีมงานแล้วก็จัดเป็นฝ่ายทำงานแต่ละด้านแต่ละด้านนะครับแล้วไม่จำเป็นต้องออกหน้าไม่จำเป็นต้องมาเร่งประกาศตอนนี้นะนักการเมืองเขาจะเข้ามาร่วมพูดคุยอะไรกันเนี่ย นะวิธีการที่จะทำอะไรก็ได้นะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องประกาศให้ นะ เผด็จการเขารู้นะครับส่วนกิจกรรมที่จะต้อง นะเป็นการจุดประกายอะไรก็ทำกันต่อไปนะครับแต่มันต้องมีมากกว่านั้นถ้าหวังที่จะได้ชัยชนะจากการต่อสู้ครั้งนี้นะครับ ก็ นะแวะเข้ามาให้ความรู้นะครับ ให้ข้อคิดฝากไปถึงน้องๆนะไม่อยากให้มันยาวเกินไป นะครับเพราะเดี๋ยวช่วงเที่ยงเนี่ยนะเวลาที่จัดรายการประจำเนี่ย ผมจะนะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับซึ่งอยากจะให้มันเสร็จๆสักทีไม่งั้นก็นะไม่สบายใจนะครับงานเร่งด่วน ก็นะวันนี้ รบกวนพี่น้องนะครับฝากนะส่งข่าวกันไปด้วยว่าคืนนี้ช่วงที่วันนี้ช่วงเที่ยงนะครับ จะไม่จัดรายการแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยก็อยากจะนะฝากส่งไปยัง แกนนำที่กำลังขับเคลื่อนกันอยู่ตอนนี้นะครับถ้ารู้จักใครพี่น้องก็ ฝากส่งไปด้วยนะครับเป็นความคิดที่ค่อนข้างจะลวกๆหน่อยแต่ว่าเป็นหลักนะ ทั่วไปนะครับกว้างๆว่าถ้าขบวนประชาชนจะไปปลดแอกเนี่ยคำนี้เป็นคำใหญ่ ภารกิจล้มช้างเนี่ยมด ต้องเต็มบ้านเต็มเมืองจริงๆแล้วก็จะต้อง มีในเชิงคุณภาพนะครับในเชิงการจัดการ มันต้องมีวันนี้เราก็เริ่มเห็นวิวัฒนาการนะเริ่มมีการจัดตั้งเริ่มมีการขอบริจาคเงินนั่นแปลว่าน้องๆกำลังจะทำเป็นรูปเป็นร่าง เพราะฉะนั้นสิ่งที่นะได้บอกให้ตรงนี้คร่าวๆเนี่ยนะครับเอาไปพิจารณาผมเชื่อว่ารายละเอียดมันมีอีกเยอะนะครับแต่ให้กรอบคิดในเบื้องต้นไว้อย่างนี้ก่อนขอบคุณพี่น้องที่แวะเข้ามารับฟังนะครับทั้งหลายๆที่เลยนะครับ ก็ฝากบอกนะแอดมินด้วยนะครับคุณคิวสกิลนะครับ ถ้ายังไงเจอกันก็นะ แต่คิดว่าเดี๋ยวแอดมินแล้วก็พี่น้องก็คงจะได้มาดูคลิปนี้ นะครับ แล้วยังไงเนี่ยพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่จริงๆมีข่าวที่อยากจะพูดหลายเรื่องเลย แต่ว่านะขออนุญาตทำงานส่วนตัวให้มันเสร็จไปก่อนนะครับสบายใจแล้วจะได้มานั่งพูดคุยการบ้านการเมือง นะให้มันเต็มที่หน่อยแล้วช่วงนี้ก็บังเอิญว่าเป็นช่วงที่ควรจะต้องเอาประเด็นที่ มันแหลมคมนะครับที่มันเป็นประโยชน์กับขบวนการต่อสู้จริงๆ นะครับซึ่ง เรารอมายาวนานนะครับเมื่อถึงเวลาสำคัญแล้วเนี่ยก็ต้องช่วยกันนะครับฝากพี่น้องด้วยนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ส่งไปให้บุคคลสำคัญที่ นั้นพี่น้องรู้จักอยู่นะครับแกนนำนักศึกษา นะครับขบวนของ นะประชาชนที่จะเข้าไปร่วมกันเป็น นะขบวนประชาชนปลดแอกนะครับ บุญรักษาพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่ในเข้าใจว่าน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ตอนเที่ยงนะครับ บุญรักษาครับสวัสดีครับ